กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมนายนิรมิต สุจารี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทย ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ต่อร่างพระราชบัญญัติ กำหนดระยะเวลาดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรม กระผมใคร่ขออนุญาตท่านประธานแสดงความคิดเห็นต่อร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ เนื่องจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา 258 ง ได้กำหนด การปฏิรูปประเทศ ให้มีการกำหนดในด้านกระบวนการยุติธรรม โดยกำหนดระยะเวลาดำเนิน งานในกระบวนการยุติธรรม ให้มีความชัดเจน ซึ่งจะก่อเกิดประโยชน์ ต่อพี่น้องประชาชน เจ้าของอำนาจอธิปไตย เป็นกฎหมายที่ ปกป้องคุ้มครองสิทธิ เสรีภาพและผลประโยชน์ของประชาชนโดยทั่วไป ท่านประธานที่เคารพครับ กฎหมายฉบับนี้ เป็นกฎหมายที่ กำหนดระยะเวลาดำเนินการในกระบวนการยุติธรรม ได้ กำหนดไว้เป็นแนวทางให้หน่วยงานที่รับผิดชอบถึง10หน่วยงาน ซึ่งกระผมเห็นว่า หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าที่จะกำหนดไว้ในมาตรา 5 ก็ยังไม่เพียงพอในการที่จะปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของประชาชน ควรที่จะกำหนดให้มากขึ้น กว่านี้ โดยเฉพาะ อย่างกรณีของกระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยผมเห็นว่า เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในเรื่องการมีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ปัญหาเรื่องที่ดินการครอบครองที่ดินของประชาชน เป็นปัญหาที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม จากผู้ใช้อำนาจรัฐในการกำหนด ให้ประชาชนมีสิทธิ์หรือมีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน โดยเฉพาะประชาชนที่ถูกกล่าวหา ว่าบุกรุกที่สาธารณประโยชน์ที่ดินของรัฐหรือที่ดิน ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ หลายคนต้องเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ ตามข้อกำหนดหรือข้อกฎหมายของกระทรวงมหาดไทยกำหนดไว้ แต่การพิสูจน์สิทธิ์ของประชาชนนั้น เป็นตัวอย่างที่ผ่านมาหลายๆ ครั้งหลายๆ คราว จะเห็นว่าประชาชนเนี่ยไม่ได้รับการกำหนดระยะเวลาในการพิสูจน์สิทธิ์บางคนบางเรื่องใช้เวลาถึง 5 ปีถึง 10 ปี ก็ยังไม่มีคำตอบ และท้ายที่สุดก็ต้องส่งเรื่องไปพิสูจน์ที่ศาลยุติธรรม หรือศาลปกครองกันต่อไป กระบวนการดังกล่าวนั้นเป็นกระบวนการที่ ประชาชนเขามีความหวัง ที่จะใช้จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆที่เขาลงทุนไป แต่ไม่ได้รับผลตอบแทน ไม่ได้รับความยุติธรรม และ ความล่าช้าในการที่จะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดิน เพราะฉะนั้นการที่พระราชบัญญัติฉบับนี้กำหนดออกมา ให้มีเฉพาะกระทรวงมหาดไทย มีอำนาจในการที่จะออกกฎระเบียบ หรือการดำเนินการในกระบวนการดังกล่าวนี้ ให้แก่พี่น้องประชาชนก็ยังไม่เพียงพอ เพราะมันไปเกี่ยวข้องกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม กระทรวงเกษตร และสหกรณ์และหลายกระทรวงที่มีอำนาจเกี่ยวพันกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นข้อบกพร่องที่ทาง ผู้เสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เข้ามารัฐสภา ควรที่จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมเข้าไป เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นร่างพระราชบัญญัติ ที่ กล่าวถึง กำหนดอำนาจให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่กำหนดไว้ในร่างพระราชบัญญัติถึง 10 หน่วยงาน ให้มีอำนาจในการออกกฎหมายออกระเบียบที่เหมาะสมและถูกต้อง เพื่อให้ประชาชน ได้รับประโยชน์ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมมีข้อสังเกตว่าการที่ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ให้อำนาจแก่หน่วยงาน ทั้ง 10 หน่วยงานมีอำนาจในการออกกฎระเบียบ การออกกฎระเบียบเพื่อที่จะใช้ในการบริหารราชการแผ่นดิน ที่ผ่านมาเป็นการออกกฎระเบียบเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่า กระบวนการขั้นตอนในการทำงานนั้นไปถึงไหน แต่ เจ้าหน้าที่ที่ทำงานไม่สำเร็จ ไม่ ลุล่วงหรือไม่ผ่านกระบวนการดังกล่าวนี้ เขาไม่รายงานไป ผลสุดท้าย ความเสียหายก็เกิดขึ้นแก่พี่น้องประชาชน ไม่สามารถดำเนินการได้ กระบวนการ กระบวนการการขอออกเอกสารสิทธิ์ดังกล่าวนั้น เป็นกระบวนการที่ประชาชนทั่วประเทศได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก การยื่นต่อกรมที่ดิน สำนักงานกรมที่ดินเริ่มตั้งแต่การขอยื่นสค1เพื่อที่จะออก โฉนดหรือนส3ท่านเชื่อไหมว่าครับ หลายหลายพื้นที่ ได้มีปัญหา ว่าจะต้องส่งให้หน่วยงานอื่นทำการตรวจสอบแนวเขตให้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานสปก.หรือสำนักงาน ที่ดินของรัฐที่หน่วยราชพัสดุต่างๆทำการตรวจสอบเพื่อยืนยัน สิ่งเหล่านี้จะต้องกำหนดและก็มีบทลงโทษด้วย ให้แก่เจ้าหน้าที่รัฐ ผู้ที่ทำงานล่าช้าหรือละเลย ไม่จำเป็นต้องให้ประชาชนต้องไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง หรือศาลที่เกี่ยวข้องกันต่อไป เพราะฉะนั้นอยากจะกราบเรียนต่อท่านประธานว่า ผมเป็นห่วงอย่างยิ่ง การที่จะกำหนด ว่าให้หน่วยงานมีอำนาจในการกำหนดวันเวลาในการทำงานเพื่อให้กระบวนการรวดเร็วนั้น ผมคิดว่าน่าจะให้สภาแห่งนี้ กำหนดระยะเวลากลางให้เกิดขึ้น เพื่อที่จะให้หน่วยงานนั้นออกกฎหมายลูกหรือ กฎระเบียบให้สอดคล้องกับหลัก กฎหมายกลาง ซึ่งผ่านจากสภาผู้แทนราษฎรหรือรัฐสภากราบขอบคุณท่านประธานที่เคารพครับ สวัสดีครับ